ในโลกที่สิ่งเร้าพุ่งเข้าหาอย่างไม่หยุดนิ่ง การเป็นนายทวารใจ คือการฝึกที่จะยืนอยู่หน้าประตูภายใน และคัดกรองสิ่งที่จะได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้ามา เรื่องเล็กๆที่ผ่านเข้ามาในวันหนึ่ง อาจกลายเป็นเหมืองแห่งความทุกข์ ถ้าหากปล่อยให้ทุกสิ่งผ่านประตูเข้าไปโดยไม่ตั้งคำถาม การเป็นนายทวารใจไม่ใช่การปิดกั้นโลก แต่การเลือกด้วยปัญญาและเมตตา ให้สิ่งที่มีประโยชน์ได้เข้ามา และเรียนรู้ที่จะปล่อยสิ่งที่ทำร้ายออกไปอย่างสง่างาม ลองนึกภาพคนเดินทางในเมืองที่มีเสียงแตร ไฟนีออน และข้อความที่เด้งขึ้นมาตลอดเวลา เขาเดินผ่านสะพานที่มีนายทวารสองคน 1. ยอมให้ทุกเสียงและทุกภาพสะสมไว้ในห้องเก็บของ ทั้งความโกรธ ความอิจฉา ความวิตกกังวล ถูกเก็บไว้จนห้องเต็ม วันหนึ่ง ห้องก็ระเบิดออกมาในรูปของคำพูดที่แหลมคม และการกระทำที่ทำร้ายผู้อื่น ส่วนอีกคนมีห้องเก็บของที่เรียบง่ายและเป็นระเบียบ เขาเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้การใช้ชีวิตราบรื่น เช่น ความใส่ใจ ความสงสาร และบทเรียนจากประสบการณ์ สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ถูกเผาเป็นปุ๋ย และนำไปปลูกต้นไม้แห่งความสงบ การเป็นนายทวารใจ เริ่มจากการรู้จักสิ่งที่ผ่านเข้ามา ใคร่ครวญก่อนตอบสนอง ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่ใกล้ตัว อาจเป็นข้อความที่ทำให้ใจระคาย บางคนเห็นคอมเมนต์ที่เจ็บปวดแล้วตอบไปในทันที สถานการณ์นั้นมักจะทวีความเข้มข้น เพราะขาดช่องว่างเล็กๆ ที่จะทำให้ใจเย็นลง เมื่อฝึกเป็นนายทวารใจ ผู้ตอบจะหยุดสักครู่ก่อนจะพิมพ์ พิจารณาว่าการตอบสนองนั้นจะนำไปสู่การสร้างสันติ หรือการเพิ่มเชื้อไฟ ถ้าคำตอบนั้นจะเป็นการสร้างเงื่อนไขให้เกิดความทุกข์มากขึ้น ก็อาจเลือกเงียบหรือถ้อยคำที่มีเมตตาแทน มีเรื่องเล่าสั้นๆ เรื่องหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ชาวบ้านหนึ่งมีสวนผลไม้ที่เขารัก เดินประตูผ่านคนเฝ้าประตูที่เฝ้ากล้วยไม้และกล้วยที่คนอื่นขว้างมา คนเฝ้าประตูเก็บทุกเมล็ด ทุกใบที่มาตกอยู่หน้าประตู เขาคิดว่านี่คือของที่ต้องเก็บ วันเวลาผ่านไป เขาไม่มีที่ว่างในสวน สวนเริ่มแห้งแล้ง ผลผลิตลดลง คนที่ดูแลสวนดีกว่า เริ่มสังเกตและเรียนรู้ว่าจะเลือกอะไรที่ควรเก็บ